วันนี้เราอยู่ที่เอบิสึราเมงพัทยา แวะมากินราเมงกัน เห็นเปิดมาพักนึงแล้วแต่เพิ่งได้ลองมากินนะคะ เบนสั่งทงคัตสึราเมง น้ำซุปเข้มข้นหอมมันนัว นี่นะคะ แล้วก็ไข่ตัวนี้เป็นไข่ดองซีอิ๊วนะ เส้นเขาบอกว่าทำสดใหม่ทุกวันเลย ส่วนเฟียไม่กินหมูทางร้านขอเสนอทำเมนูซุปไก่ให้นะคะ ดีใจด้วยได้กินราเมงด้วยกันสักที ทาโกะวาซาบิอร่อยมากเมนูของโปรดเลย ก่อนอื่นก็ชิมน้ำซุปก่อนนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้มีหลายสาขานะ ที่กรุงทงกรุงเทพก็มีแต่เราไม่รู้หรอกเราก็มั่วๆมากิน ร้านจะตั้งอยู่ในปั๊มบางจากนาเกลือนะคะ ติดถนนสุขุมวิทเลย วันนี้เราไม่มีที่นั่งร้านเลยมานั่งเคาน์เตอร์บาร์ข้างหน้าเนี่ย คนทำก็ทำให้เรากินอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะค่อนข้างร้อนนิดหน่อยนะ ราเมงซุปไก่อร่อยไหมไข่ที่นี่นะเบนเพิ่งเคยกินก็คือเป็นไข่ดองซีอิ๊วญี่ปุ่น จะมีรสชาติเค็มๆมันๆนิดนึง แล้วก็หอมๆนะคะ อร่อยมากเลยลองมาแวะชิมกันนะ สิ่งที่เรารออีกอย่างหนึ่งก็คือเทมปุระกุ้ง ทอดอยู่ด้านหน้าร้อนๆแบบนี้เลยแม่ เสิร์ฟมาแล้วมาลองชิมกันหน่อยกรุบกรอบ ใครเป็นสายราเมงมาทานกันนะคะ ราคาหลักสิบเท่านั้นเอง ร้านจะตั้งอยู่ในปั๊มบางจากช่วงของโซน นาเกลือหรือพัทยาเหนือนี่เองนะคะ ติดสุขุมวิทเลย ปั๊มที่มีบีควิกนะคะ